เฮ้ยทุกคนนะมันใช่ไหมยิ่งใหญ่อลังการมากคือเดี๋ยวนี้เขาเล่นใหญ่นะนั่นมันใช่ป้ายของบีนีสทุกคนคิดว่าใช่ไหมอะลองคอมเมนต์มาหน่อยและได้ข่าวว่าบีนีสเนี่ยเขาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ซะก็คือวันนี้พี่ไปเดินห้างเมย่าจู่ๆก็เจอป้ายโฆษณาเคยช่วยชีวิตพี่เอาไว้การที่จะถูกแม่ไล่ออกจากบ้านหลังจากที่ลงคลิปนั้นทุกคนก็คือคอมเมนต์มาฟ้องแม่กันหมดตอนนี้พี่ก็เกมเลยครับ
เนี่ย เนี่ย ไหม และ ด้วย ที่ จาก แต่ ไป ตอน
แล้วจะมีแม่บ้านคนไหนที่ทำความสะอาดเก่งกว่าแม่ ถ้าคิดว่ามีก็ลองมาดูสิแม่นี่แหละเก่งที่สุดแล้ว
ถ้าแม่ขอมาสักขนาดนี้พี่ก็จัดให้อยู่แล้วแม่บ้านที่จะมาสู้กับแม่วันนี้ก็ชื่อพี่เอนะครับทุกคน
แล้ว พร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ
และอีกอย่างความยากของวันนี้ก็คือแม่เนี่ยจะมาตรวจเองทุกซอกทุกมุมด้วยตัวเองเลยนะสภาพบ้านก็คือเละอย่างที่เห็นคงตั้งใจจะทำบ้านรกเพื่อทดสอบแม่บ้านนี่แหละครับแม่กะจะไม่ให้แม่บ้านเขาชนะเลยใช่ไหมเนี่ยเขาบอกเลยว่าพี่เนี่ยเชื่อใจในแม่บ้านของบีนิสมากเข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยอุปกรณ์เข้ามาแบบจัดเต็มไม่ว่าบ้านจะรกสักแค่ไหนก็เอาอยู่และพี่แม่บ้านมาแต่ละรอบก็คือมีเรื่องให้ตกใจตลอดเพิ่งจะรู้ว่าเตียงตัวเองเนี่ยฝุ่นโคตรจะเยอะทีนี้ฝุ่นออกมาเป็นกระสอบและระหว่างที่พี่เขาทำความสะอาดก็คือมาตรวจงานแบบ
คือ ส แม่ แม่ แต่ ครับ ไม่ และ พึ่ง ดูด และ แม่
real time มากระดับแม่บ้านของบีนิสไม่เคยจะหวั่นอยู่แล้วครับพี่แกก็คือนิ่งมากไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันเลยแม่บ้านทุกคนเนี่ยผ่านการฝึกอบรมมาตรฐานมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนก็เอาอยู่ถ้าแม่จะยืนซะขนาดนี้ก็เริ่มจะกลัวแล้วเหมือนกันครับ
แต่ พี่ ไม่ เพราะ ครับ แต่ พี่ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้
แล้วทุกคนคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันระหว่างแม่ของพี่โมจิกับแม่บ้านของบีเชียร์ใครคอมเมนต์มา
ครับ เชียร์
บ้านสะอาดมากวันนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หันไปข้างหลังสิครับ หมายถึงข้างหลังคนนี้
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องผ่านด่านแม่ซะก่อนก็คือลุ้นมาก
ครับ
ดีดีดีเขาทำสะอาดหมดจดเลยนะเนี่ย
ได้ยินแม่พูดแบบนี้ก็โล่งใจแล้วตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วทำบ้านซะรกเชียว
ครับ งั้นแบบนี้ต้องเรียกใช้บริการแม่บ้านของบีนิสบ่อยๆละครับ แม่จะได้นอนสบายๆบ้าง
เออ ดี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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม